สวัสดีค่ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสด้วยกันเด้อแซ่บหลายค่ะ ตอนเช้ากินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ตลาดเด้ออยู่ตลาด เจ๊ไก่อยู่ตลาดนะวันนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เขาอร่อยค่ะขึ้นชื่อ ชามละ50 บาทเอง มันฮ้อน กินเร็วไม่ได้นะคะมันร้อน เขาขายอยู่ทางรถไฟอร่อย เป็นร้านใหญ่ มาอร่อยด้วยกันนะคะ มีเกี๊ยวปลาด้วยนะเกี๊ยวปลา ลูกชิ้นปลา ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เขาทำอร่อยค่ะ สูตรของเจ๊ยุพิน แม่ถ่ายทอดให้ลูก ลูกขายต่อ เขาทำอร่อย แม่ขายแกงสุดยอด ทำอร่อยทุกอย่าง ร้านคุณแม่เจ๊ยุพิน <laughs> อร่อยมากค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีนะคะ ซดน้ำร้อนๆ เป่าก่อนมันร้อน น้ำก๋วยเตี๋ยวถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็ปรุงแป๊บเดียวก็อร่อยเนาะ ถ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยปรุงแป๊บเดียวก็อร่อยใช้ได้ ถ้าก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยปรุงไงก็ไม่อร่อย ซดน้ำร้อนๆโล่งดีชื่นใจ ขายชามละ50 บาท รสชาติอร่อย ลูกชิ้นปลา แซ่บๆมากินน้ำกัน อันนี้ก็เกี๊ยวแผ่น หมูสับก็อร่อยนะ เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย บ๊ายบายค่ะ มากินด้วยกันจ้า มากินด้วยกัน